เอ๊ะทำไมเราอะรอฟะฮ์ไม่ตรงกับการวุกูฟเนื่องจากว่าผมไปตรวจสอบดูแล้วหลายๆปีนะครับแล้วก็ได้คุยกับผู้รู้บางท่านแล้วนะครับหลายครั้งแล้วที่ผ่านๆมาปรากฏว่าทัศนะของอุลามะเนี่ยนะฮะ ไม่มีทัศนะอุลามะแม้แต่ทัศนะเดียวจากสลัฟพี่น้องฟังให้ดีนะไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามอบูฮานิฟะห์ชาฟีอีมาลิกีฮัมบาลีหรือว่าทัศนะไหนก็แล้วแต่จากซอฮาบะห์จากสลัฟ300ปีแรกที่เขาบอกว่าวันอะรอฟะฮ์ให้ยึดที่วุกูฟมีฟัตวาใช่ครับก็มีฟัตวาอุลามะแต่ว่าพอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีหลักฐานและไม่มีแนวทางใดๆจากบรรดาอุลามะในอดีตนี่บรรดานักฟุกะฮะระดับโลกนะเขาไปตรวจสอบเขาก็บอกว่าทัศนะจริงๆสำหรับเดือนเนี่ยมันมีแค่2ทัศนะ1ยึดเดือนใน2ยึดเดือนนอกมันมีแค่นั้นแหละไม่มีทัศนะอื่น คำว่ายึดเดือนนอกเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าไม่ได้ยึดทุ่งอาราฟะห์นะเพราะไม่มีทัศนะนี้จากสลัฟพี่น้องจะยึดเดือนนอกเนี่ยนะครับแล้วจะไปกำหนดอาราฟะห์ที่ซาอุดิอาระเบียที่เดียวไม่ได้เพราะบางคนก็บอกว่าเรายึดสถานที่เราไม่ยึดเวลาซาอุดิอาระเบียยังไงอ่ะเขาไม่ได้ยึดสถานที่เขายึดเวลา เขาดูเดือนเขาถึงจะมากำหนดว่าวุกูฟวันไหนใช่ไม่ใช่ เขาไม่ใช่อยู่วุกูฟแล้วก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่9แสดงว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็ยึดเวลาครับเขาไม่ได้ยึดสถานที่มัสยิดเหล่านั้นยึดปฏิบัติตามแนวทางสลัฟ เพราะนั้นสลัฟมีทัศนะแบบไหนเราก็ต้องพิจารณาดูอันไหนมีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักอันนี้เป็นประการหนึ่งและอีกประการหนึ่งก็คือว่าเราต้องการตามผู้นำด้วยมุสลิมเราเนี่ยนะฮะตามหลักการศาสนาเนี่ยเราต้องอยู่กันเป็นญะมาอะห์มีญะมาอะห์เราก็ต้องมีผู้นำถูกไหมฮะ ถ้าเราไม่มีผู้นำเราก็เหมือนกับลูกแกะหลงฝูงที่หมาป่าที่มันมากินลูกแกะที่หลงฝูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเด็นของผู้นำมันก็ต้องมี ซึ่งตรงนี้ในฟัตวาของอุลามะนะฮะเชคอุซัยมีนนะครับแล้วก็เชคอิบนุบาสเนี่ยนะครับท่านเคยบอกไว้ในประเด็นของกฎหมายบ้านเมืองที่ประเทศที่ว่าเขาอนุญาตให้เราอยู่ได้อย่างสงบสุขเนี่ย นะครับเราอยู่ได้อย่างปลอดภัยเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองถ้าไม่ขัดต่อหลักการศาสนาคราวนี้ในกฎหมายบ้านเมืองเขาก็มีบัญญัติมาใช่ไหมครับว่ามีผู้นำใครไม่เอาก็แล้วแต่ตามแนวทางสลัฟซึ่งผมได้คุยกับบรรดานักเรียนนักศึกษาที่จบมะดีนะห์และก็จบประเทศอื่นหลายท่านแล้วที่เป็นแนวทางอะกีดะห์สลัฟเหมือนกันนะก็คิดเหมือนกันหมดพูดเหมือนกันหมดจากการอ่านหนังสือจากการดูฟัตวาและแม้กระทั่งผมเคยถามผู้รู้ที่ว่าเขามาจาก ต่างประเทศ ผู้รู้อุลามะจริงๆเขาก็ตอบเหมือนกันว่าเมืองไทยถ้ามีผู้นำแล้วเราก็ตามผู้นำเถอะเพื่อเป็นการปกป้องเลือดเนื้อของเราเพราะพี่น้องครับถ้าวันหนึ่งใครที่ต้องการที่จะทำร้ายอิสลามเหมือนกับปัจจุบันพี่น้องดูทุกที่ทุกทางเขาต้องการทำลายกัดกินอิสลามตลอดพี่น้องก็เห็นข่าวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้บรรดาศัตรูอิสลามที่ต้องการทำลายอิสลามนั้นเขาทำอะไรไม่ได้เพราะมีอะไรฮะมีตำแหน่งจุฬาอยู่ เขาไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่ แต่ถ้าวันไหนที่กฎหมายไม่ได้อนุญาตให้เรามีผู้นำถูกต้องเราจะอยู่กันยังไงพี่น้องแล้วเขาทำผิดทำอะไรนำนู่นนั่นไม่เกี่ยวนะฮะผู้นำทำผิดเราก็ไม่ตามในส่วนที่ผิด เราตามในสิ่งที่ถูกต้องไงอะไรที่ผิดเราก็ไม่ทำแค่นั้นเองบรรดาผู้รู้ต่างประเทศซาอุดิอาระเบียพี่น้องมาเมืองไทยนะหลายคนก็พูดเหมือนกันเลยว่าประเทศไทยเนี่ยอัลเลาะห์ให้มากนะเขาไปมาไม่รู้กี่ประเทศนี่อยู่ไม่ได้แต่ประเทศไทยนี่เขายกย่องมากให้มุสลิมเราอยู่ได้อย่างมีความสุขมีผู้นำอีกต่างหากและถูกต้องตามกฎหมายอีกต่างหากและได้รับการโปรดเกล้าอีกต่างหากเขาบอกว่านี่เป็นที่สุดแล้วหาไม่ได้แล้วในโลกเนี่ยเราทำไมไม่รักษาไว้พี่น้องครับบางคนไม่รักษาไม่พอพยายามทำลายอีกท้ายที่สุดถ้าเราไม่มีแล้วเราจะลำบากเองและเราจะรับผิดชอบไหมกับเลือดเนื้อที่มันจะเกิดขึ้นถ้าหากว่า ไม่มีใครที่คอยดูแลเราหรือว่าเราสามารถร้องเรียนได้แนวทางมันฮัสสลัฟของเรามันก็ประมาณนี้แหละเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายตามฟัตวาของอุลามะที่ไม่ขัดต่อหลักการศาสนาส่วนใครไม่เอาก็แล้วแต่แต่อย่าไปโจมตีทำลายสถาบันที่ว่าเป็นผู้นำของเราเลยครับวันไหนน่ะไม่มีตำแหน่งนั้นพี่น้องจะเสียดายพี่น้องจะเสียใจนะเหตุการณ์ถ้ามันหนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งว่าเหมือนที่ยะไข่โรฮิงญาเหมือนที่บอสเนียเหมือนที่อุยกูร์พี่น้องจะทำยังไงฮะตอนนั้นพี่น้องจะมานั่งเสียใจแล้วมาขอสิทธิตรงเนี้ยเราก็ขอไม่ได้แล้วอันนี้ผมพูดด้วยใจนะครับไม่ได้จะตำหนิใครนะครับ